เรื่องคนในนี่แหละ
อ่า
เรื่องเรื่องในประเทศเรื่องรัฐบาลเนี่ย
คือคือประเด็นคุณวรชัยเนี่ยมันต้องเท้าความไปตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ตั้งแต่ประมาณสักวันศุกร์เออศุกร์เสาร์ประมาณนี้
วันศุกร์ปะ อ่าวันศุกร์วันศุกร์เนี่ยคือประเด็นคือวันศุกร์เนี่ยคุณวรชัยแก
อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์
อืม
นะครับในจังหวะที่นายกเนี่ยทำงานมาครบปี
ครับ
นะครับแกให้สัมภาษณ์น่าสนใจแกก็บอกว่าคือหลักๆคือแกเห็นนายกเนี่ยลงพื้นที่นะ
อืม เออ
ขยันลงพื้นที่รับรู้ปัญหาประเทศชาติประชาชน
อ่าอันนี้คือชมอันนี้คือชม
ชมชมแกชมแล้วก็เห็นนายกเนี่ยรถโชว์ไปทั่วทั่วทั่วโลกเลยไปดึงนักลงทุนเข้ามานะครับแต่ว่าแกบอกปัญหาจริงๆมันมีอยู่ว่า
อ่า อ่า ครับ คือ
บ้านเราเนี่ยมันไม่มีเงินตอนนี้ปัญหาคือประชาชนไม่มีเงินสด
อืม
ประชาชนไม่มีเงินสดบ้านถูกยึดรถถูกยึดพ่อค้าแม่ขายย่ำแย่ขายของไม่ออก
อืม อืม
นะเชื่อว่าข้อมูลแบบนี้คุณเศรษฐาจะรู้ดีจะรับทราบดีจากการลงพื้นที่
อืม
และคุณเศรษฐาก็มีข้อมูลน่าจะเพียงพอแล้วอยากให้คุณเศรษฐาหรือนายกเอาข้อมูลนี้ไปใช้
อืม
แล้วทวงถามความคืบหน้าข้อสั่งการต่างๆ
ครับ
ที่เคยให้ไว้ในรอบเกือบหนึ่งปีคือเข้าใจว่าเวลาคุณเศรษฐาแกไปไหนแกก็จะให้ข้อสั่งการ
ครับ
อืม
นะฮะทีนี้คุณวรชัยบอกเนี่ยก็เห็นเดินทางลงแบบนี้มาตลอดแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ไปทิ้งข้อสั่งการไว้แต่ช่วยเอามาปรับหน่อยได้ไหมช่วยเอามาดูหน่อยว่าไอ้ที่สั่งไปแล้วเนี่ยมันเดินหน้าหรือเปล่า
อืม อืม
มันคืบหน้าหรือเปล่าไม่ใช่ตะบี้ตะบันลงพื้นที่โดยไม่ดูอะไรเลยข้างหลัง
อืม
คือเดินหน้าอย่างเดียวแต่ไม่ตามเรื่องเก่า
ครับ
แกพยายามจะบอกว่าเฮ้ยนายกตามเรื่องเก่าด้วย
อืม
นะครับที่ไปสั่งงานเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้ที่ผ่านมามันก็ไม่ต่างอะไรกับทั้งปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับถึงเวลาแล้วนายกต้องขันน็อต
อืม
อืม
ต้องกำชับแล้วที่พูดเนี่ย ในฐานะคนในบ้านอาจจะระคายหูไปบ้างแต่อยากให้รู้ว่าความคิดเห็นของผมคือคนเป็นมิตรไม่มุ่งร้ายไม่แอบแฝงต้องการให้รัฐบาลเดินหน้าปากท้องประชาชนจะได้กินอิ่มพรรคเพื่อไทยจะได้กลับมาเป็นที่นิยมชมชอบ
อืม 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 อืม
ใครจะว่าอะไรไม่ไม่สนวันนี้ขอเป็นยาขมแล้วกัน
อืม
บอกปัญหาไปถึงนายก
อืมพอยคุณวรชัยคือว่าคนมันอดอยาก
เออ คือมันมีปัญหาเรื่อง
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีแล้วมันก็พานไปถึงเรตติ้งพรรคด้วย
เศรษฐกิจอ่า
ใช่
ใช่
ว่าทำงานมาปีหนึ่งเรตติ้งยังไม่ฟื้นเลย
เออ
อ่าอันนี้คือคือความของแก
อัน น่าจะเป็นคนในเพื่อไทยคนแรกที่ยอมรับว่าเรตติ้งพรรคไม่ฟื้น
เออ
อืม
คนอื่นไม่มีใครยอมรับอย่างนี้นะ
ใช่แล้วที่เขาใกล้ชาวบ้านด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
คุณวรชัยนี่ คือ part หนึ่งแกเคยเป็นสสแต่ว่า part หนึ่งคือแกคือคนเสื้อแดง
ใช่
อ่าใช่ใช่
แกนนำคนเสื้อแดง
ที่อยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแกคงเห็นประเด็นตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่
เออ
นะทีนี้อ่า
แล้วแกก็คือที่ปรึกษาของรองนายกนะในตำแหน่ง
ที่ปรึกษาคุณภูมิธรรม
อืม
เออ
นะประเด็นคือพอคนในพูดผมถึงบอกไงคือถ้าคนนอกพูดอาจารย์พูดผมพูดคุณเอ็กซ์พูดอ่ะก็อาจจะอ่ะมีนิดหน่อยแต่พอเป็นคุณวรชัยพูดเนี่ย
อืม เฮ้ยทำไมเงาะพูดอย่างนี้วะ
มันคน เออมัน
อ่า
เออ
มัน
วรชัยชื่อเล่นชื่อเงาะไง
มันคนในพรรคด้วยกันเองอ่ะ
ผมเดาเลยนะตอนเช้าคงเฮ้ยพี่ทำไมทำไมเงาะพูดอย่างนี้วะพี่
ทำเอากันอย่างนี้เออ
เออ
เงาะมันพวกเราอยู่เปล่าพี่เงาะมันส้มหรือยัง
เออ
เปลี่ยนหรือยัง
เงาะแดกส้มหรือยังปักน้ำส้มทั้งหมดเงาะเปลี่ยนไปไหม
เออ เออเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นอย่าง
เออ
อ่า
นั้นพอเป็นประเด็นอย่างนั้นปุ๊บทีเนี้ย
แหละ
มันก็เลยมีมุมออกมาไง คือวันนี้ทางคุณพรหมินทร์
ใช่
เลิศสุริย์เดชเลขานายกคุณหมอมิ้ง
หมอมิง อืม
ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ครับ
บอกว่าคือคุณวรชัยอาจจะห่างไกลไปหน่อยนะ
อืม
อาจจะไกลไปหน่อย วันนี้อาจมีความเห็นแทนที่จะพูดคุยถามไถ่กันแต่กลับไปถามผ่านสื่อ อ่า นี่
อืม
และปัญหาของประเทศสั่งสมมานานการแก้ไม่ใช่ง่ายๆ วันนี้การแก้ปัญหาต้องช่วยกันทุกฝ่าย ประเด็นก็คือว่าก็มีการถามว่าแล้วคุณวรชัยระบุว่านายกสั่งการเยอะแต่งานไม่ออกเนี่ย นะฮะจึงอยากให้ติดตามงานและสังคมเห็นสอดคล้องไปด้วยเนี่ยหมายความว่ายังไง
อืม
หมอมิ้งบอกว่าไม่เป็นไรอาจจะเป็นเพราะบกพร่องเรื่องการสื่อสาร เราบกพร่องเรื่องการสื่อสาร เราในที่นี้น่าจะหมายถึงพรรคเพื่อไทย
อืม
มีหลายอย่างที่พยายามแก้และมีความเห็นออกมาสมัยก่อนเสรีภาพของสื่ออาจไม่ได้เยอะปัจจุบัน แต่วันนี้สื่อมากกว่าข่าว
อืม
อืม
สื่อมากกว่าข่าว และมุมที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เข้าใจยากเป็นเรื่องตัวเลขก็อาจสื่อสารกันไม่ค่อยออก เป็นความบกพร่องหรือจุดอ่อนที่รัฐบาลต้องแก้ไข
อืม
อ่า
ก็สวนคุณวรชัยออกมา ปรากฏพอสวนเสร็จตอนแรกเหมือนไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม
ฮะ
ครับ
อืม
ปรากฏคุณวรชัยมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่า
เออ
ก็ไปว่าเขาอะใช่ไหมว่าเขาอยู่ไกลนายกนายกไม่ควรพูดไง
เออ อ่า
เออ
คือเขาคุยเรื่องการการทำงานไม่ออก
อืม
อืม
คุยเรื่องการปรับปรุงว่าควรตามงานให้เยอะ
อืม
อืม
แทนที่จะคุยกันดีๆก็ไปด่าเขาว่าโอ๊ยวรชัยคุณมันอยู่ไกล
อืม
คือคือเหมือนกับหมอมิงจะชมว่าผมไม่อยู่ใกล้คุณน่ะอยู่ไกล
เออ คือมันจะกลายเป็นเหมือนพวกคุณคุณ
ไม่ควรพูด
ใช่
วงนอกหรือเปล่า
เออคือคือไม่ใช้คำว่าคุณวงนอกผมวงในแค่นั้นนะ
เนี่ย
เออ
ซึ่งคำพูดนี้มันก็น่าน่าโมโหเพราะว่าไปการไปโจมตีว่าคุณมันวงนอกเลยไม่รู้เรื่องเนี่ย
เนี่ย
วงนอกแบบคุณวรชัยเนี่ยมันคือคนไทยทั้งประเทศนะครับ
อืม
อืม
คือณวันนี้ถามว่าคนไทยรู้สึกว่ามีใครวงในกับคุณเศรษฐาเท่าหมอมิงไหม
อืม
คือรัฐบาลทำงานโดยคุยกับคนวงในไม่ได้นะครับ รัฐบาลต้องทำให้คนคนวงนอกรู้สึก
อืม
เออ
นะครับถ้าคนวงนอกเขาวิจารณ์เนี่ยรัฐบาลต้องฟังไม่ใช่บอกว่าคุณเป็นวงนอก คุณอยู่ไกลคุณเลยไม่รู้ว่าเราทำอะไรกัน
ครับ
ใช่ นี่แกเลยบอกไง
อืม
กลายเป็นอ้าว นี่คือคุณหมอไม่ได้ฟังที่ผมพูดเลยใช่ไหม
อืม
อืม
เออ ซึ่งคุณหมอพรหมินทร์ก็เป็นคนที่น้ำเต็มแก้วแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
ที่สะท้อนปัญหาไปในปัญหาประชาชนอ่ะ มันก็อย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
คือมันคือปัญหาภาพรวมของของประเทศ
ใช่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 
ในสภนายก็บอกคือปัญหาในความในสภาพความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้น
อืม
ประชาชนเขาเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจปากท้องรถและบ้านถูกยึดแม่ค้าขายของไม่ออก
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นมุมที่แกก็ ที่แกโต้กลับมา
อืม
ใช่ คือถ้าหมอมิงจะโต้คุณวรชัยเนี่ย
คือ
คุณวรชัยบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี บ้านถูกยึด
อืม
รถถูกยึด
อืม
อืม
ถ้าหมอมิงอยากจะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าวรชัยพูดผิด
อืม
อืม
หมอมิงก็ยกสถิติมาว่าตอนนี้คนไทยเศรษฐกิจดี
อืม
อืม
นะครับ ใครซื้อบ้านก็สบายใจ ใครซื้อรถก็สบายใจ
อืม
อืม
หนี้ไม่มีนะครับ รถถูกยึดไม่มี บ้านถูกยึดไม่มี ก็โต้กันด้วยเรื่องข้อมูลใช่ไหม เพราะคุณวรชัยก็พูดจากข้อมูลว่าเนี่ย
อืม
ตลาดไม่มีคนซื้อของ
อืม
อืม
เงินจะกินไม่มี
อืม
รถถูกยึดบ้านถูกยึดหนี้ท่วม หมอมิงแทนที่จะตอบเรื่องพวกนี้ไปบอกว่าวรชัยอยู่ไกล
อืม
อืม
คือ อันเนี้ยไม่รู้พูดไม่รู้ความฟังไม่รู้ความหรือเปล่า
อืม
ถามไม่ตรงคำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถาม
คนตอบไม่อยากตอบคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณเศรษฐาลงพื้นที่เยอะแต่ผลงานไม่ออก
อืม
ซึ่งผมว่าคุณวรชัยพูดถูกนะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยลงพื้นที่เยอะแล้วผมรู้สึกว่าเวลาคุณเศรษฐาลงพื้นที่เนี่ยการลงพื้นที่มันกลายเป็นเครื่องมือในการโชว์ให้โลกเห็นว่าคุณเศรษฐาเป็นนายก
อืม
ทำงานนะ
แต่ผลงานมันไม่มี
อืม
อ่ะอย่างเวลาคุณเศรษฐาไปไปลงพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกเนี่ย มันมีอะไรที่เราจับต้องได้ไหมฮะ อย่างคุณเศรษฐาไปภาคตะวันออกชาวบ้านก็วิจารณ์ว่าอย่างปัญหาเรื่องลงใช่ไหมเรื่องทุเรียนเรื่อง
อืม
อืม
เรื่องในทุนจีนมามายึดครองนะครับเกษตรกรพื้นที่เกษตรกรไทยเนี่ยคุณเศรษฐาไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
อืม
คุณเศรษฐาไปก็ไปบอกว่าโอ๊ยภาคตะวันออกน่าจัดอะไรนะ
อืม
เอฟ วัน ซึ่งมันแบบอะไรอ่ะ
อืม
อืม
ชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องเรื่องจีนจะมายึดสวนทุเรียนทนไทยแต่คุณเศรษฐาไปพูดว่าน่าจัด เอฟ วัน แถวนี้
ครับ
อืม
คุณเศรษฐา out of reality out of touch นะครับแล้วเวลาไปก็ไปแบบ มันอารมณ์เหมือนนักนักท่องเที่ยวไปดูไปดูทัวร์นะครับแล้วคุณเศรษฐาไม่ได้เข้าใจว่าการลง
อืม
อืม
ไปฟังปัญหาชาวบ้านจริงๆเนี่ยคืออะไร
ฮะ
คุณเศรษฐาไม่มีหูที่ดีในการฟังความทุกข์ของคนนะผมคิดว่าปัญหาของคุณเศรษฐาคือตอนนี้นะคือลงพื้นที่เยอะจริงแต่เวลาลงพื้นที่เนี่ยมันมีความคล้ายกันกับพลเอกประยุทธ์คือลงแล้วก็ฟังคนกันเองพูด
ฟังข้าราชการ
ฟังข้าราชการทั้งกรณีคุณเศรษฐาก็อาจจะเพิ่มเติมคือฟังนักการเมืองของเพื่อไทยในพื้นที่
อืม
อย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าคุณฟังคนซึ่งเขามีโอกาสพูดได้อยู่แล้วไงแต่ว่าคุณไม่ได้ฟังชาวบ้านว่าเขาเดือดร้อนจริงๆอะไร
อืม
คือ
อืม
อย่างเช่นลำไยตอนนี้สวนลำไยไม่ดีคุณเศรษฐาเคยพูดมันจะแก้ยังไง
อ่า
อืม
ผมว่าคุณเศรษฐาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ลำไยราคาไม่ดีไข่แพง
อืม
อืม
อาหารแพงตอนนี้คุณเศรษฐารู้ไหม
อืม
อืม
คือผมว่าถ้ามองในอันนี้เข้าเรื่องแล้วนะ
ครับ
มองในความนะมองในความก่อนเดี๋ยวมองในคนเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
อืม
มองในความเนี่ยประเด็นที่คุณวรชัยพูดมาก็น่าสนใจคือคือคุณวรชัยเป็นคนเป็นอดีตสสเป็นคนแสดงคือหมายถึงว่ามีความใกล้ชิดกับชาวบ้านเพราะฉะนั้นเอาจริงโดยสภาพทั่วไปของสสเขตอ่ะ
อ่าคือเขารับ
เขาเป็นคนที่ต้องรับ
เขารับฟังทุกวันอ่ะ
เขารับเรื่องจากชาวบ้านมาถูกไหม
ใช่เขาจะ
อืม
เวลา
โดนชาวบ้านด่าเขาจะโดนชาวบ้านด่า
ใช่เวลาชาวบ้านมีอะไรอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมรัฐบาลเป็นอย่างนี้ทำไมข้าวของพี่เงาะทำไมข้าวของแพงทำไมทุกวันนี้คนลำบากพี่เงาะเป็นรัฐบาลมาปีนึงไม่เห็นบ้านหนูมีอะไรดีเลย
เออ คือสสเขตเขารับหน้าไง
จะโดนอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ย
เออเวลามีปัญหาคือสสเขตเขารับหน้าเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นน่ะ ผมเข้าใจว่าที่ผ่านมามันคงมี ความเห็นลักษณะอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่
แล้วรู้สึกว่าอ้าวทำไมมันไม่แก้สักที
ถูกถูก
อ่า
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่แล้วคนที่แวดล้อมคุณเศรษฐาตอนนี้ไม่มีใครเป็นสสเขตไง
อืมอืม
คนที่อยู่ในทำเนียบอย่างเงี้ยอย่างอย่างหญิงลินทิพรเนี่ยก็บัญชีรายชื่อ
อืม อืม
อ่า
เอ่อกิ๊กกิ๊กกิ๊กชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้กิ๊กของชูเวศเนี่ย
นั่นนัด
อ่า
เออกิ๊กนังนั้นเนี่ยก็ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อ
อืม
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 นะครับคนอื่นๆที่เป็นทีมที่คุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าคุณยิ่งลักษณ์ไปฝากไว้เนี่ยนะครับก็เป็นทีมซึ่งไม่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 มีใครลงเขตเพราะฉะนั้น
อืม อืม
คุณเศรษฐาตอนนี้เหมือนเหมือนเทวดาที่อยู่กลางห้อมล้อมของสสบัญชีรายชื่อ
อ่า แล้ว
อืม
เราไม่รู้ปัญหาของประชาชนคืออะไร
ใช่เคสคุณวรชัยเนี่ยความเข้าใจผมเนี่ยแกก็อาจจะพยายามจะสื่อสารนั่นแหละถ้าตามกระบวนการที่มันถูกต้องคือตัวสสหรือว่าตัวตัวแทนประชาชนเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลถึงตัวนายกได้แต่คุณวรชัยเป็นที่ปรึกษาของคุณภูมิธรรม จะเดินไปบอกนายกก็คงลำบาก
จริงๆไม่ยากนะครับอยู่ทำเนียบด้วยกันนะ
ฮะ
บอกผ่านคุณภูมิธรรมก็ได้
เออ แต่แกแกคงผมว่าแกพยายามแล้วนะ
คือมัน
สุดท้ายมันเลยต้องออกวิธีนี้ไง
มันมันมันสองเรื่องมันกลายเป็นปัญหาคือหนึ่งคืออย่างที่บอกมันสะท้อนความว่าคือปัญหามันมีจริงและอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์บอกตั้งแต่
อืม
อืม
ตอนแรกว่า นี่จะน่าจะเป็นครั้งแรกๆ
อืม
ที่
คนของเพื่อไทยยอมรับว่าเร
คนในยอมรับ
ใช่
ตติ้งพรรคตก
ว่า เรตติ้งพรรคตกหนึ่ง สองคือมันเป็นการสะท้อนในในว่า ปัญหาเศรษฐกิจมันมีอยู่จริง
ครับ
อืม
และ มันยังไม่ได้รับการแก้ไข
อืม
เพราะในฐานะที่เขาอยู่ด่านหน้า
อืม
เวลาเขาคนเป็นสสเขตอย่างที่บอกเขาต้องรับ
เขาเจอ
ใช่ใช่
ความความเห็นคอมเมนต์จากคนเนี่ยทุกวัน
ใช่ อืม
อืม
พอรับทุกวันทุกวันทุกวันเข้ามันก็ชัดเจนแล้วแหละว่า
ครับ
แล้วพอความคือพอผลงานเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะคนมันไม่โทษใครหรอก
อืม
คนมันโทษรัฐบาล
ใช่ใช่
เอาว่าอ่ะคุณอำนาจอยู่ในมือคุณทำไมคุณแก้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออแล้วคุณบอกว่าคุณมีความพร้อมเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
แต่พอมันเกิดขึ้นจริงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
คำถามมันเลยยิ่งมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น
ใช่ใช่แล้ว
นั่นประเด็นหนึ่ง
อืม
กับประเด็นที่สองคือว่า ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ากระบวนการ
สื่อสารเนี่ย
สะท้อนความเห็นภายในพรรค
อืม
มันอาจจะไม่
ไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถูกส่งไปถึงนายกหรือเปล่าเพราะจริงๆนายกก็เข้าประชุมพรรคนะ
อ่า
ถูกไหม
เออผมว่าเวลาคุณเศรษฐาเข้าประชุมพรรคมันไปโดยความเป็นคุณเศรษฐาไม่ได้ไปเพื่อประชุมนะครับไปไปเพื่อให้ให้โลกเห็นว่ามา
อืม นายกไป
คุณเศรษฐาสไตล์คุณเศรษฐาไม่ใช่คนฟังคนอื่นอยู่แล้วผมว่าทุกคนที่ อยู่ในเพื่อไทยก็รู้ว่า แล้วกลไกที่จะให้ให้พูดถึงคุณเศรษฐาผมผมคิดว่าในความเป็นจริงมันไม่มี
ใช่คือกำลังจะสะท้อนว่าเป็นไปได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้กระบวนการในพรรคนะแต่เป็นไปได้ไหมว่า
อ่า ครับ
เวลาไปอยู่ในที่ประชุมอะเรื่องเหล่านี้จะถูก เอ่อเรียกว่าอะไร อย่าพูดได้ไหมความเห็นเชิงลบ
อ่า ใช่แล้วผมไม่แน่ใจด้วยว่าที่ประชุมที่เป็นที่ประชุมสสเนี่ยคุณวรชัยไม่ได้เป็นสสไง
เออ อ่าใช่
ไม่ได้เข้า
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เข้าหรือเปล่าเราไม่รู้
อืม
อืม
ไง
อืม
ดังนั้นนะผมว่าหนึ่งก็คือโอเคอย่างที่คุยกันคือว่ามันเป็นครั้งแรกที่คนของเพื่อไทยยอมรับว่า
อืม
ผลงานไม่ดีเรตติ้งตกอันที่สองก็คือยอมรับด้วยว่าก็ก็เข้าไม่ถึงคุณเศรษฐาใช่ไหม
ใช่
อืม
พอพอหมอมิ้งออกมาตอบโต้นะครับคุณวรชัยก็บอกว่า มันการเข้าถึงคุณเศรษฐามันยากนะมันง่ายนักเหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาเรื่องการเข้าไม่ถึงคุณเศรษฐานะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นปัญหาที่เกิดจากการที่การบริหารเพื่อไทยตอนนี้มันมันถึงยึดยึดกลุ่มอยู่ในกลุ่ม กลุ่มลูกคุณหนู นะครับกลุ่มไฮโซประจำพรรคกลุ่มลูกท่านหลานเธออะ
อืม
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 แล้วสสเขตเข้าไม่ถึงแล้วเราก็เห็นว่าตั้งแต่ตั้งพูดตรงๆตั้งแต่คุณแพทองธารขึ้นมาเนี่ยสสเขตมีบทบาทในเพื่อไทยเพื่อไทยน้อยลงเรื่อยๆนะครับในการ
อืม
อ่ะล่าสุดไงครูมณิษฐ์
อภิปรายงบอย่างเงี้ย เออครูมานิตกลายเป็นคนหายครูมานิตไม่เคยหายจากสภาเงียบขนาดนี้
หายแล้ว อืม อืม
อืม
ใช่ไหมครับนอกเหนือจากครูมานิตผมว่าเพื่อไทยอื่นก็เป็นคนหายเยอะมาก นะครับแล้วก็ในการอภิปรายงบประมาณเนี่ยคนที่ได้กล่าว สรุปกับกล่าวเปิดเนี่ยคือคุณบรุ๊คดนุพร
ครับ
นะครับกับ
อืม
คุณเดีย
คุณเดียคติยา
อืม
ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ไม่ใช่สสเขตเป็นสสบัญชีรายชื่อ
อืม
แตกต่างกับยุคเดิมที่เป็นคุณหมอชลน่านกับคุณสุทินคลังแสง
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ซึ่งเป็นสสเขตทั้งคู่อีสานด้วยส่วนเหนือ
ใช่ใช่แล้วผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความเป็นพรรคขาลอยมันกำลังเกิดในเพื่อไทยยุคนี้นะคุณแพทองธารอาจจะคิดว่า เอ่อการ rebrand พรรคให้ดูเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นทางออกแต่ว่าผมว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อไทยกำลังเป็นพรรคที่ขาลอยจากสสเขตมากขึ้นเรื่อย
เออประเด็นนี้น่าคิด
อืม
ๆแล้วสิ่งที่คุณวรชัยพูดเนี่ยผมว่ามันเป็นภาพสะท้อนตรงนั้นนะว่าก็เข้าไม่ถึงคุณเศรษฐาจริงๆไง
เออจะสื่อสารยังไง
คนอยู่ในทำเนียบด้วยกันเนี่ย
อืม
นะครับตึกคุณคุณภูมิธรรมกับคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับถ้าจะเดินหากันในห้องทำงานที่คุณภูมิธรรมอยู่คุณเศรษฐาอยู่นี่มันเดินหากันได้ในระยะห้านาทีนะครับ
อืม
อืม
อืม ใช่ใช่
ถ้าคนที่มันเดินหากันได้ในห้านาทีมันคุยกันไม่รู้เรื่องต้องมาคุยข้างนอกเนี่ยแปลว่า มันไม่มีช่องทางคุย
อืม เออคือถ้าถ้าไม่ถึงจุดจริงๆเขาคงไม่ใช้วิธีการคุยผ่านสื่อ
ใช่
ใช่ไหมเพราะการคุยผ่านสื่อมันมันเป็นดาบสองคม
ใช่
มันเออมันโดนเองด้วยแล้วมันทำให้ภาพทั้งหมดดูดูเห็นว่าอ้าวเฮ้ยไม่มีกลุ่มไลน์คุยกันเหรอสมมตินะ
อ่ะโดนเองไง
อืม
เออทำไมต้องเอาปัญหามาสะท้อนให้คนนอกได้ยิน
ครับ
เออแต่สุดท้ายเนี่ยคุณวรชัยก็เลือกใช้วิธีนี้เพราะอยากจะเป็นที่อาจารย์บอกก็ได้ว่าไปไม่ถึงนายก
ใช่ อืม
ไปถึงคุณภูมิธรรมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืมอืมใช่
อืม
ถ้ามองถ้ามองมุมกลับนะ
ใช่
ไม่รู้ แต่ถ้าชวนมองคือว่า เอาเข้าจริงเสียงที่คุณวรชัยสะท้อนมา มันเป็นมันเป็นตัวแทนของใครหลายๆคนในพรรคหรือเปล่า
เป็นเป็น
อืม
ผมคิดว่าสสอาวุโสจำนวนมากโดยเฉพาะสสเขตหรือสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คนหนึ่งหลายคนนะนะครับ <laughs> ขอโทษสสบัญชีรายชื่อหลายคนเนี่ยนะครับสะท้อนแบบนี้ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเขากังวลกับทิศทางพรรคเพื่อไทย
เออ เออ
อืม
อืม
นะครับ แล้วหลายคนที่กังวลเนี่ยก็รู้สึกว่าตอนนี้มันมีปัญหาจริง
เพราะเขารับด่านหน้าไง
อืม
ๆใช่
เพราะเขาเป็นเขาต้องใกล้ชิดกับคนอ่ะ
หรือคนที่หรือคนที่เคยทำงานในพรรคเพื่อไทยแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วอย่างนี้เนี่ย
อืม เออ
หลายคนก็สะท้อนปัญหาคล้ายคล้ายคุณวรชัยพูดว่า
อืม
เนี่ยพรรคเนี่ยสถานการณ์น่าเป็นห่วงคะแนนไม่เพิ่มนะครับผลงานไม่ออกเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ในทำเนียบแล้วแล้วล้อมรอบคุณเศรษฐาโดยกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มไฮโซกลุ่มลูกท่านหลานเธอเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าความเห็นมันคล้ายๆกัน
อืมอืม
เพียงแต่มันไปไม่ถึงคุณเศรษฐาหรือมันอาจจะไปถึงแต่คุณเศรษฐาเลือกจะไม่ฟังก็ได้
อืม
เพราะว่าถ้าเราเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับเราเป็นหัวหน้าทีมของเพื่อไทยของรัฐบาลเนี่ยให้เรามาฟังว่าเราบริหารงานห่วยเศรษฐกิจพังมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากฟังนะ
อืม
เออ
มันจะมีคนเป็นรัฐบาลหรือนายกกี่คนพร้อมจะฟังว่าเฮ้ยคุณบริหารงานห่วยเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
คุณลงพื้นที่มากไปคุณต้องตามงานบ้างมันก็คุณวันวรชัยก็พูดคำหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณเขาพูดเนี่ยมันเป็นยาขม
อืม
แต่มันเป็นยาขมที่ต้องฟัง ผมว่าคุณเศรษฐาอาจจะเป็นคนประเภทไม่ชอบยาขมไง
อืม อ่า
คุณเศรษฐาชอบกินห่อหมกแล้วกินเฉพาะใบยอ
อืม
หรือเปล่าเราไม่รู้แต่ผมคิดว่าสส
เออแต่แต่พัน อืม
หนึ่งสสเขตเนี่ยบ่นเยอะสองนอกเหนือจากสสเขตสสบัญชีรายชื่อซึ่งอยู่กับพรรคมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเนี่ยบ่นเยอะจริงปฏิเสธไม่ได้แล้วหลายครั้งบ่นกับคนนอกพรรคด้วย
อืม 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 นี่แหละ
แต่ผมว่าคุณวรชัยถ้าดูน้ำหนักแกพูดด้วยความรักจริงๆนะ
อืม
เพราะเอาจริงๆถ้าดูเนื้อในจริงแกก็สู้กับเพื่อไทยมานาน
เออ
ใช่ใช่
สู้คนเสื้อแดงมานานแล้วก็เอาจริงๆถ้าดูแกก็ไม่ได้
ใช่ใช่
turn มาเป็นก้าวไกลไม่ได้ turn มาเป็นส้มด้วย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่แกพูดและแกลงด้วยน้ำหนักว่าคือมันอาจจะดูเป็นยาขมนะผมว่าแกพูดด้วยความรักนะ
อืม
มัน
คือพูดด้วยความเป็นห่วงพรรคจริงๆอ่ะ
เป็นห่วงแหละแต่แค่ว่า พูดพยายามสื่อสารโดยตรงแล้วมันไม่ได้
เออผมว่าประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย
มันไม่ผ่านมันไปไม่ถึงสุด
คืออาจจะไปหลายรอบแล้วแต่มันเอ๊ะทำไมมันไม่เกิดสักที
มันเออถึงจุดจุดหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยคนถ้าไม่รักจริงเนี่ยจะไม่ทำขนาดนี้นะ
ใช่คือถ้าคนไม่รักผมถ้าเป็นผมผมเออผมก็ไม่พูดเลย
ใช่ไหม ไม่บอกก็ได้ รู้ว่ามีปัญหาชาวบ้านด่าทุก
อืม
ทำอะไรทำไป
วันก็ปล่อยไป
เออ
และยิ่งไอ้ปัญหาแบบนี้เนี่ยไอ้ความห่างไกลระหว่างตัวนายกกับตัวสสเนี่ยมันไกลขึ้นไปเรื่อยๆมันห่างไปเรื่อยมันก็จะในภาพรวมมันก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยไกลจากประชาชนไปด้วย
อืม
ใช่
เพราะว่าไม่ได้ฟังเสียงประชาชนในพื้นที่ไม่ได้ฟังระดับรากหญ้าเขาคิดอะไร
ใช่
อืมอืมอืม
เพราะสสอะไรคือมันเหมือนกับคนที่พ่อแม่รังแกฉันอะ
อืม
มีแต่เรื่องดีมาให้ฟังอะ
ครับ
อืมแ
เออ
ใช่
ต่การที่แกยอม ยอมโดนรุมสหบาทาเนี่ย
อันอันนี้คือฮาราคีรีแล้ว
เออคาฮาราคิริเออ
อันนี้ฮาราคีรีแล้ว
เออ
คือคุณ
กามิกาเซ่แล้วใช่ไหม
คุณวรชัยอยู่ในพรรคเพื่อไทยมานานคุณวรชัยรู้ว่าอย่างเงี้ยขอโทษนะครับโดนในพรรคลุมยำแน่
ใช่แต่เขายอมพูดอะแสดงว่าเขามันมันถึงจุดที่
เขายอมพูดแปลว่าหนึ่งเขาพร้อมเขาพร้อมลุยแล้วอะ
แล้วเขาเขารักจริงๆนะผมเชื่อว่าเขารักพรรคจริงๆนะเขาเลยยอมยอมเสียสละตัวเองพูดอย่างเงี้ย
อืม ไม่แล้วแล้ววิธีที่เพื่อไทยดีลกับคุณวรชัยก็ไม่ดีอย่างหมอมิงก็มาว่าแกแล้วอย่างกิ๊กก็มานู่นนี่กับแกอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือทั้งทั้งทั้งหมอมิงในแพทย์พรหมินทร์กับกิ๊กอย่างนี้เนี่ยพูดตรงๆ ถ้าไปปล่อยเดินกลางสนามหลวง นะครับหรือไปปล่อยเดินสมุทรปราการเนี่ยชาวบ้านไม่รู้จักว่าสองคนนี้คือใครนะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ถ้าเทียบกับวรชัยอ่ะ
เอ้ย อ๋อโอเคอ่าใช่
อ่า
หรือเอาไปปล่อยสมุทรปราการเนี่ยหมอมิงไปเดินนั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมถนนชาวบ้านไม่ทักนะแต่วรชัยชาวบ้านทัก
อืม อืม อืม
หรืออย่างกิ๊กหรืออย่างอรุณีเนี่ยผมว่าเดินริมถนนชาวบ้านไม่รู้จักแต่วรชัยเขาคนรู้จักเขาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาเป็นคนที่ชาวบ้านรู้จักเขาเป็นคนที่ทำคะแนนให้พรรค
ครับ อืม ครับ
เพราะเมื่อเขาเป็นคนทำคะแนนให้พรรคผมคิดว่าเขามีสิทธิ์จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยพรรคที่เราทำคะแนนให้เนี่ยทำไมผลงานมันออกเป็นอย่างนี้ไง
อืม
อืม
ครับ
แล้วผมว่าคนที่ที่เป็นใหญ่เป็นโตในทำเนียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกท่านหลานเธอในพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องฟังคนอย่างวรชัย
อืม
แล้วควรจะตระหนักว่าคุณได้เข้าไปอยู่ในทำเนียบเพราะว่าคนแบบนี้หาคะแนนมาให้คุณ
อืม
ใช่
อืม
ตอนเลือกตั้งคุณอยากได้คะแนนเสื้อแดงใช่ไหมล่ะคนที่ช่วยไปหาคุณก็คนอย่างวรชัยคนอย่างจตุพร
อืม
นะครับต่างๆโทษโทษไม่จตุพรณัฐวุฒิณัฐวุฒิพูดผิดณัฐวุฒิพูดผิดนะครับมันมันก็ควรจะต้องฟังเขาอย่างณัฐวุฒิเขาออกจากวงจรไปแล้วใช่ไหมแต่ว่า
เอ้ยอันนี้เขาไม่นับแล้ว ครับ
อืม
วรชัยเขายังอยู่กับพรรคอย่างเงี้ยคุณก็ต้องฟังเขาว่า
ใช่ แต่ประเด็นขาลอยเนี่ยผมสนใจอย่างที่
อืม
อืม
อาจารย์บอกคือความเป็นไทยรักไทยมาถึงเพื่อไทยเออพลังประชาชนมาถึงเพื่อไทยเนี่ยมันอยู่กับฐานมวลชนมาตลอด
สส
ครับ
มันมันอ่าอ่าใช่มันคือสสเขตที่เป็นตัวหลักของเขาที่ทำคะแนนให้เขาทีนี้
สเขตคือตัวหลักเขา อืมสสเขตคือพระเอก
อืม
พอมันเกิด แกลบอย่างเงี้ยมันเกิดช่องว่างตรงเนี้ย
อืม
ถ้ามันทิ้งนานไปเนี่ยไม่เป็นผลดีนะ
อืม
เออ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องสู้กับก้าวไกลก็ได้มองว่าพวกส้มพวกก้าวไกลในอีสานคุณอาจจะสู้เขาไม่ได้เอ้ย
อืม
อืม
ก้าวไกลสู้เขาไม่ได้แต่พรรคอย่างภูมิใจไทยที่ตอนนี้ก็มาแรงเนี่ย
อืม
ก็เป็นอะไรที่ประมาทไม่ได้นะถ้าคุณยังอยู่กันแบบนี้เนี่ย
ส ใช่ ใช่สสเขตเขาเป็นนักรบเก็บคะแนนให้คุณนะ
เออ
แล้วถ้าคุณทำเขาแบบนี้เรื่อยอีกหน่อยเขาก็จะโดนภูมิใจไทยยั่ว
อืม
ก็
เฮ้ยพี่มาอยู่กับผมเปล่า
เป็นค่ายเปล่า
พี่อยู่กับเขาเนี่ยเขาให้พี่เก็บคะแนนให้แต่เขาไม่เห็นหัวพี่พี่มาอยู่กับผมไหมล่ะ
อืม อืม
อืม
ถ้าพี่มาห้าได้หนึ่งนะ
อืม
อย่าลืมนะครับอีสานเนี่ยเป็นสสกลุ่มที่ใหญ่สุดในในเพื่อไทยนะครับ
อืม อืม
อืม
แต่ได้เก้าอี้ครม.กี่คน
ครับ
สุทินคลังแสงกับมณพรสอง
อืม
ที่เหลือคือกลุ่ม สปอนเซอร์
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันมีปมอย่างนี้อยู่แล้วในใจของของของสสเขต
เนี่ย อืม
อืม
นะครับ
ประเด็นขาลอยประเด็นช่องว่างเนี่ยเออ
โดยเฉลี่ยแล้วก็สสอีสานด้วย
นี่กลายเป็นโจทย์ที่นอกเหนือจากในส่วนรัฐบาลต้องบริหารประเทศแล้วนะ
ครับ
อืม
โจทย์ภายในพรรคนี่ก็ต้องเป็นเป็นคือมันมาพร้อมๆกันอ่ะมัน
อ่า
ใช่
เป็นเรื่องที่มันมันเกี่ยวโยงกันโดยปริยาย
แล้วทีนี้เรื่องเรื่องนี้มันเกิดโดยที่คุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคด้วยไงแล้วคุณแพทองธารเนี่ย
อืม
ไม่สามารถจะสื่อสารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นมันเกิดในเวลาที่คุณทักษิณกลับมาแล้วด้วยนะ
อืม
แต่เดิมเนี่ยเพื่อไทยเขาเชื่อกันอย่างนี้ว่าโอเคที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องขาลอยนะครับก็เลยเอาแพทองธารขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
อืม
หวังว่าจะดึงทุกฝ่ายได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเมื่อคุณทักษิณกลับมาเนี่ยมีอะไรคุณทักษิณเคลียร์ทุกเคลียร์ทุกโหนดของเพื่อไทยได้
อืม
โหนดอีสานนะครับโหนดสมุทรปราการโหนดปทุมธานีนนทบุรี แต่เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นในเวลาที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยแสดงว่าบทบาทคุณทักษิณในการคุยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงอย่างเมื่อก่อนแล้ว นะครับหรือว่าคุณทักษิณอาจจะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาด้วยการที่คุณทักษิณไปเลือกยุทธศาสตร์ของการฟังกลุ่มลูกท่านหลานเธอแล้วก็ผลักดันกลุ่มลูกท่านหลาน
อืม
อืม
เธอในพรรคให้มายึดพรรคแล้วก็ได้
อืมอืมคือคือพยายามที่จะปรับภาพของเพื่อไทยใ
อืม
อืม
ห้เป็นเอาพูดง่ายๆคือให้เป็นพรรคคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่
ใช่
นะครับโดยดูอาจจะดูตัวอย่างก้าวไกลหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์คือมันมองข้ามสิ่งที่เป็นจุดแข็งของตัวเองมาโดยตลอดคือสสเขต
ถูก ถูก
คือรากรากฝอยอ่ะ
มันมันต้อง balance ดีๆเนาะ
มันต้อง balance เพื่อไทยมีสสร้อยสี่สิบ
เออ
คือ
เอ็ดเป็นสสเขตร้อยสิบสองไง
อืม
เออ
แล้วสสบัญชีรายชื่อลูกท่านหลานเธอสามสิบมา
อืม
สสเขตร้อยสิบสองคือประมาณสองในสามของพรรคนะครับ ของสสพรรคนะ
เพราะไม่งั้นไม่งั้นถ้ามันจะกระทบชิ่งกันหมดเลยนะ
อืม
ใช่
คือหมายถึงว่ามันจะชิ่งไปในการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยนะ
ใช่
มันคือถ้า
นี่
มันไม่ balance กันให้ดีเนี่ย
ยังไม่ต้องมองไปถึงข้างหน้าเอาแค่อบจ เอาแค่สนามที่กำลังจะถึงเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าสสเขตก็มีอิทธิพลพอสมควรมีฐานเสียงมีอะไรที่จะช่วยเหลือได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิดจริงๆสสเขตนี่คือ
เออ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสสในพรรคนะ
เยอะนะ
เออ
เยอะดิ
ก็ส่วนใหญ่เลยแหละ
เออร้อยสิบสองจากร้อยสี่สิบเอ็ดนะแต่คุณไปฟังลูกท่านหลานเธอสามสิบคนแล้วกลุ่มสปอนเซอร์อ่ะ
อืม อืม
กลุ่ม
อืม
อืม
สปอนเซอร์ต้องเข้าใจคือกลุ่มสปอนเซอร์ต้องเข้าใจว่าหน้าที่ตัวเองคือออกตังค์
อืม
แต่ว่าเมื่อถึงการบริหารจะต้องฟังถึงคนที่เขาเข้าถึงชาวบ้าน
ครับ
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าตัวเองออกตังค์แล้วก็คิดว่าฉันไม่ต้องฟังใครเลยส่วนกลุ่มลูกท่านหลานเธอในพรรคก็ต้องตระหนักว่าที่คุณคุณได้มีความเป็นลูกท่านหลานเธอแล้วมีตำแหน่งต่างๆในบัญชีรายชื่อสูงๆ
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับหรือว่ามีตำแหน่งในทำเนียบเนี่ยเพราะว่าคนที่เป็นสสเขตเนี่ยเขาไปเก็บคะแนนมาให้คุณ
อืม
อืม อืม
อ่ะเป็นโจทย์แล้ว
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเรื่องของการบริหารแล้วที่แบบ
เป็นโจทย์
ใช่ใช่
มันกระทบกับการทำงานภาพใหญ่
โจทย์ที่หนึ่งอันนี้ทิ้งไว้นะโจทย์ที่หนึ่งคือโจทย์ของรัฐบาลคุณเศรษฐาว่าคุณจะบริหารสิ่งที่คุณวรชัย
เศรษฐกิจ
อืม
สะท้อนมาซึ่งมันที่คุณวรชัยบอกคือนี่ผมสะท้อนแทนประชาชนนะ
ครับ
อืม
จะบริหารยังไง
ครับ
ให้ให้มัน ให้คนมันพอใจ
อืม
สองคือโจทย์ในพรรค
อืม
ประเด็นที่เราคุยกันหรือประเด็นที่ตกผลึกจากสิ่งที่คุณวรชัยพูดก็คือว่า อ่าคือเหมือนกับพูดข้างในแล้วคงไม่ได้ยินเสียงอะ
อืมอืมอืม
เลยต้องออกมาพูดอย่างนี้ไงทีนี้เขาจะ balance จัดการน้ำหนักภายในพรรคเรื่องนี้ยังไง
ใช่ อืม
ก็เป็นสองโจทย์ที่มันมันเกี่ยวโยงกันอะแก้อันนึงก็ชิ่งอันนึงไม่แก้อีกอันนึงมันก็จะไปไปไม่ถึงอันนึงด้วยเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ อืมอืม
ใช่
เป็นโจทย์สำคัญสำหรับเพื่อไทยที่
อืม ใช่
ก็มองกันในจุดนี้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ